สวัสดีครับเด็กๆ สำหรับบทนี้นะครับเป็นบทที่สี่第四课题目的就是爸爸妈妈โอเคในบทที่สี่บทนี้นะครับ หัวข้อว่า 爸爸妈妈อืม爸爸ก็จะมีความหมายว่าคุณพ่อนะครับ 爸爸妈妈อืม爸爸แปลว่าพ่อนะครับส่วน妈妈มีความหมายว่าแม่อือฮึโอเคในบทนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับครอบครัวของเราเรามาดูกันว่าในรูปภาพนี้นะครับเขาพูดถึงอะไรนะฮะในรูปภาพ โอเคคนนี้เขาพูดว่า这是我爸爸这是我爸爸这มีความหมายว่านี่是คือ我ฉัน爸爸พ่อโอเค这是我爸爸เราก็ต้องแปลย้อนกลับนิดนึงนะครับก็จะเป็นนี่คือพ่อของฉันแบบนี้นะครับโอเคและเขาก็ยังพูดอีกว่า那是我妈妈那是我妈妈那นั่น是คือ我ฉัน妈妈แม่那是我妈妈นั่นคือแม่ของฉันโอเคสิ่งที่แตกต่างระหว่างสองประโยคนี้นะครับก็คือคำว่า这กับคำว่าหน้านะฮะ这แปลว่านี่หรือนี้นะครับหน้าแปลว่านั่นหรือนั้นทำไมเขาถึงใช้คำแตกต่างกันเพราะว่าอะไรครับในรูปภาพนี้ผู้พูดเขายืนอยู่ตรงนี้ นะฮะและสิ่งที่เขากล่าวถึงเนี่ยมันมีระยะทางที่ไกลกับใกล้แตกต่างกันโอเคคำว่า这ที่แปลว่านี่หรือนี้นะฮะ这ที่แปลว่านี่หรือนี้เนี่ยใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราใกล้ตัวผู้พูด ส่วนคำว่าหน้า หน้าที่แปลว่านั่นหรือนั้นนะฮะจะเอาไว้ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลตัวกับผู้พูดนะครับและในรูปภาพนี้เนี่ยผู้พูดเขายืนอยู่ตรงนี้และอันแรกที่เขากล่าวถึงก็คือป้าปะคุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อก็อยู่ตรงนี้ป้าปะนะครับคุณพ่อเนี่ยอยู่ใกล้กับตัวเขามากกว่าคุณแม่ซึ่งคุณแม่ยืนอยู่ตรงนี้มามานะครับมีระยะทางห่างจากตัวเขาเนี่ยไกลกว่านะครับดังนั้นจึงใช้คำว่าเจอกับหน้าแตกต่างกันนะครับโอเคทีนี้ เราลองมาดูนะครับในรูปภาพนี้เนี่ยมีใครกันบ้างที่อยู่ในรูปภาพของเขานะครับโอเคลองมาดูกันนะอันแรกเลยคนแรกเลยนะครับ这是这是爸爸โอเค 爸爸อือหือ爸爸的意思就是พ่อนะครับ下一个呢就是妈妈อือหือ妈妈妈妈就是แม่นะครับ下一个是哥哥哥哥哥哥就是พี่ชาย下一个这个人是姐姐姐姐姐姐就是พี่สาวนะครับ OK，下一个呢，这个人是弟弟。弟弟啊，弟弟就是น้องชายและ这个人就是妹妹。妹妹妹妹就是น้องสาวนะครับอืมโอเค好และคนที่พูดนะฮะก็คือ我คือตัวเราตัวฉันอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นคนที่พูดนะฮะโอเคก็จะมีคำศัพท์ของบุคคลในครอบครัวที่เป็นพื้นฐานนะครับก็จะมี爸爸妈妈哥哥姐姐弟弟和妹妹โอเคน้องสาวอย่างนี้นะครับทีนี้เราลองมาดูในรูปภาพอย่างที่เราซื้อได้บอกไปนะครับคำว่า这แปลว่านี่หน้าแปลว่านั่นอย่างนี้นะครับอ่าโอเค下一个我们来看一下生词请大家跟老师读อ่านตามเราซื้อแล้วกันนะครับคำศัพท์มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดคำด้วยกัน这这那那爸爸爸爸妈妈妈妈哥哥哥哥姐姐姐姐ปู้ ปู้ โอเคครับ ลองมาดูความหมายของแต่ละคำกันนะครับ ว่ามีความหมายว่าอะไรบ้างนะครับคำว่าเจ้อนะฮะเจ้อตัวนี้ก็มีความหมายว่านี่หรือนี้นะครับ ก็เอาไว้ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ เอาไว้พูดนะครับในสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเจ้อนี่หรือนี้อย่างนี้นะครับเอ่อ比如说อ่าอย่างเช่นในรูปภาพนี้ก็这是我姐姐这是我姐姐ได้ไหมครับ เพราะว่าเจียเจียก็อยู่ใกล้แค่นี้เองกับตัวผู้พูดอย่างนี้ใช่ไหม这是我姐姐ถ้าในรูปภาพนี้อ่าเราใช้คำว่า这是我弟弟อย่างนี้ได้ไหมครับ这是我弟弟ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ไกลหน่อยใช่ไหมจากจากสถานการณ์ในรูปเนี่ยตีติจะอยู่ไกลหน่อยก็ใช้คำอื่นนะครับ ก็คือคำที่สองนั่นคือคำว่าหน้า หน้าที่แปลว่า นั่นหรือนั้นนะครับ那是我弟弟那是我弟弟แบบนี้นะครับ โอเค那是我弟弟นะครับ ต่อไป โอ้โอเคครับ下一个爸爸爸爸มีความหมายว่าพ่อนะครับ爸爸这个爸爸อ่าแปลว่าพ่อนะครับ ทีนี้อันเนี้ยมันจะเป็นภาษาที่เอาไว้ใช้ในการพูดนะครับ ไม่ไม่ใช่ภาษาทางการ ถ้าเป็นทางการจะใช้คำว่า父亲父亲เราซื้อกลับไปใช้ปากกาตัวนี้ดีกว่า โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ฟู่ซิน เขียนแบบนี้นะครับ ฟู่ซิน อือฮึ ฟู่ซินจะแปลว่า บิดานะครับ โอเค ฟู่ซินจะมีความหมายว่าบิดา ลองสังเกตนะครับ มันจะมีคำว่าฟู่ นี่คำว่าฟู่ ตัวนี้คือคำว่าฟู่นะครับ และข้างในคำศัพท์คำว่าป้าปะก็มีคำว่าฟู่อยู่ด้วยข้างบนนี้ เห็นไหมครับ โอเค ฟู่ซินจะแปลว่าบิดา ส่วน这个就是妈妈妈妈ก็เป็นภาษาพูดเหมือนกัน เอาไว้ใช้พูดนะครับ ถ้าเป็นภาษาทางการก็คือคำว่าหมู่ซิน หมู่ซิน 母亲จะมีความหมายว่ามารดา โอเค下一个哥哥哥哥的意思就是พี่ชาย比如说这是我哥哥นี่คือพี่ชายของฉัน我有哥哥ฉันมีพี่ชาย那是我哥哥นั่นคือพี่ชายของฉัน这个姐姐姐姐的意思就是พี่สาว OK 我有姐姐ฉันมีพี่สาว我没有姐姐ฉันไม่มีพี่สาว什么的 OK 可以说这个不不的意思就是ไม่โอเคเอาไว้ใช้ในประโยคที่เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ比如说不是不是ไม่ใช่不是爸爸ไม่ใช่คุณพ่อ不是妈妈ไม่ใช่คุณแม่不是哥哥ไม่ใช่พี่ชาย他不是哥哥เขาไม่ใช่พี่ชาย我不是哥哥ผมไม่ใช่พี่ชาย什么的โอเคคำว่า不สามารถเอาไปใส่เป็นประโยคปฏิเสธได้นะครับโอเค下一个我们来看句子 OK 有六个句子请大家跟老师读เดี๋ยวอ่านหกประโยคนี้ตาม老师นะครับ这是我爸爸这是我爸爸那是我妈妈那是我妈妈这是我这是我那不是我爸爸那不是我爸爸这是你哥哥吗？这是你哥哥吗？他是泰国人吗？他是泰国人吗？โอเค ลองมาดูความหมายของแต่ละประโยคกันนะครับ这是我爸爸这นี่是คือ我ฉัน爸爸พ่อ这是我爸爸เราต้องแปลย้อนกลับนิดนึงเป็นนี่คือพ่อของฉันโอเค คนที่เป็นเจ้าของนะครับจะอยู่ข้างหน้าโอเค ข้างหลังก็จะตามด้วยสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเจ้าของนะครับโอเค อย่างเช่นเราจะบอกว่านี่คือแม่ของฉันอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะพูดว่า这是我妈妈แบบนี้นะครับ นี่คือแม่ของฉันโอเค ก็อะไรที่เราเป็นเจ้าของแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเราเอาไว้ข้างหลังตัวเราข้างหลังคนที่เป็นเจ้าของแบบนี้นะครับ下一个第二题那是我妈妈那是我妈妈那นั่น是คือ我ฉัน妈妈แม่那是我妈妈นั่นคือแม่ของฉันโอเคนั่นคือแม่ของฉัน ถ้าเราเปลี่ยนประโยคใหม่ละครับ ไม่เอาแม่ของฉันแล้ว เปลี่ยนเป็นปากกา ปากกาคือคำว่าปี อืม ปากกาคือคำว่า ปี ถ้าเราจะแต่งประโยคว่านี่คือปากกาของฉันก็พูดได้ว่า这是我笔这是我的笔อย่างนี้ก็ได้นะครับ那是我的笔นั่นคือปากกาของฉันอย่างนี้ก็ได้โอเค这个这是我这是我这นี่是คือ我ฉันหรือผมหรือดิฉันโอเค这是我นี่คือฉันนี่คือผมนี่คือดิฉันโอเค这个那不是我爸爸那不是我爸爸那นั่น不ไม่คำว่าชื่อตัวนี้นอกจากจะแปลว่าคือแปลว่าเป็นได้แล้วนะครับยังแปลว่าใช่ได้อีกด้วยถ้ามาอยู่ในคำว่าปูชื่อก็จะแปลว่าไม่ใช่นะครับ那不是我ฉันป้าปะพ่อนั่นไม่ใช่พ่อของฉันโอเค那不是我爸爸谁个这是你哥哥吗这นี่หรือนี้是คือ你คุณ哥哥พี่ชายมาไหมโอเคนี่คือพี่ชายของคุณใช่ไหมนะครับนี่คือพี่ชายของคุณใช่ไหม这是你哥哥吗เราสามารถเปลี่ยนจากคำว่าพี่ชายเนี่ยเป็นสิ่งของอย่างอื่นก็ได้ถ้าเราต้องการจะถามว่าสิ่งของสิ่งนั้นใช่ของคุณไหมอย่างเงี้ยเราก็ถามได้อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นเราซื้อยกตัวอย่างให้ก็คือคำว่าปีปากกาอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็น这是你的笔吗โอเค这是你的笔吗นี่คือปากกาของคุณไหมอย่างเงี้ยนะครับ这个第六题他是泰国人吗他เขาเขาในที่นี้ใช้กับผู้ชายนะครับโอเค是เป็นคือนะครับ泰国泰国的意思就是ประเทศไทยนะครับ人คนโอเค泰国人就是คนไทยมาไหมนี่คือคนไทยใช่ไหมโอเคเขาเป็นคนไทยใช่ไหม他是泰国人吗เขาเป็นคนไทยใช่ไหมโอเค下一个我们来读一次ลองมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับกับหกประโยคนี้这是我爸爸那是我妈妈这是我那不是我爸爸这是你哥哥吗他是泰国人吗โอเคครับ นี่คือรูปประโยคนะครับ เด็กๆสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้นะครับ ในการบอกว่า เออ นี่คืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ 这是แล้วก็ตามด้วยชื่อของสิ่งของเหล่านั้น ถ้าสิ่งของเหล่านั้นอยู่ใกล้ตัวเราให้ใช้คำว่า这ถ้าสิ่งของเหล่านั้นอยู่ไกลตัวเราให้ใช้คำว่า那โอเค ถ้าจะบอกว่านี่คือก็พูดว่า这是ถ้านี่ไม่ใช่ก็เป็น这不是แบบนี้นะครับ โอเค好下一个我们来练习一下ลองมาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ ในนี้เขาให้เราฟังแล้วก็ใส่เครื่องหมายถูกตามที่เราได้ยิน โอเค เราลบข้อที่หนึ่งที่เขาทำให้เราแล้วมาก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดสามข้อด้วยกัน จากห้าข้อเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามข้อที่เราจะต้องติ๊กถูกลงไปนะครับ จากสิ่งที่เราได้ยิน โอเค好第一题这是我妈妈这是我妈妈。第二题，那是我哥哥。那是我哥哥。第三题ข้อที่สามนะครับ那不是我爸爸，那是弟弟。那不是我爸爸，那是弟弟。โอเค ลองมาดูเฉลยกันนะครับ第一题ข้อที่หนึ่ง这是我妈妈这是我妈妈ก็คือรูปภาพที่สี่นะครับ第二题那是我哥哥那是我哥哥ก็คือรูปภาพที่สองและข้อสุดท้ายนะครับ那不是我爸爸那是弟弟นั่นไม่ใช่พ่อของฉัน นั่นคือน้องชาย ข้อที่ห้าครับ โอเค下一个我们来看朗读อ่านออกเสียงนะครับ ลองมาอ่านออกเสียงตามเราซื้อกัน这นี่这是นี่คือ这是我爸爸นี่คือพ่อของฉัน那นั่น那是นั่นคือ那是我妈妈นั่นคือแม่ของฉัน这นี่这不是นี่ไม่ใช่这不是我爸爸นี่ไม่ใช่พ่อของฉัน 写一个那นั่น那不是นั่นไม่ใช่那不是我妈妈นั่นไม่ใช่แม่ของฉัน โอเคครับ 下一个เติมคำนะครับ พร้อมอ่านออกเสียง ก่อนอื่นเลย ถ้าเราไปเจอโจทย์แบบนี้เจอ choice แบบนี้นะครับ ให้เราดูที่ตัวเลือกก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำนะครับ อันแรกเลยตัวเลือกที่หนึ่งมีคำว่า爸爸ที่แปลว่าพ่อ ที่สอง妈妈แม่ ตัวเลือกที่สามนะครับ哥哥พี่ชาย姐姐พี่สาว และตัวเลือกที่ห้า我ฉัน โอเค ทีนี้เรามาดูในแต่ละข้อนะครับ เขาจะมีภาพประกอบมาให้เรา อย่างข้อที่หนึ่งเขาใส่มาให้เราแล้วคือ这是และหมายเลขห้าคือ我นี่คือฉันนะครับ ข้อที่สองครับ这是我อะไรเอ่ย ในรูปภาพนี้คนนี้คือใคร เราลองย้อนกลับไปดูในรูปภาพแรกนี้นะครับ อ่า เขาคือ姐姐พี่สาวนะครับ ก็คือพี่สาวอยู่ในหมายเลขสี่ เราใส่หมายเลขสี่ลงไปเลยครับ โอเค这是我姐姐นี่คือพี่สาวของฉัน下一个第三题那是我อะไรเอ่ย จากรูปภาพนี้นี่คือใคร เราลองย้อนกลับไปดูในรูปภาพแรกนะครับ เป็นผู้หญิงผมฟูฟูอ่า ก็คือคนนี้นี่เอง那是我妈妈นั่นคือแม่ของฉันอยู่หมายเลขสองครับ下一个这是我อ่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นใครครับ นั่นก็คือคุณพ่อนะครับ这是我爸爸第一号และข้อสุดท้ายครับ那是我เหลือข้อที่สามนะครับ ก็คือ哥哥โอเค哥哥หมายเลขสามนั่นเอง โอเค อ่านและจับคู่นะครับ นี่คือฉันโยงไปที่这是我นี่คือฉัน นั่นไม่ใช่แม่ของฉัน คำว่านั่น นั่นคือคำว่าหน้านะครับ ทีนี้ในตัวเลือกเนี่ย มีให้เลือกก็คือมีข้อ A และข้อ D dog นะครับ ลองมาดูต่อ นั่นไม่ใช่ อ่า มีคำว่าไม่ใช่ แสดงว่าข้างหลังก็จะต้องเป็นคำว่าปู้นะครับ ข้อ A มีคำว่าปู้ไหมครับ ไม่มีเลย ดังนั้นจึงตัดข้อ A ไป และเหลือเพียงข้อเดียวคือข้อ D โยงไปเลยครับ นั่นคือ那不是我妈妈โอเค นั่นไม่ใช่แม่ของฉัน และข้อที่สามครับ นี่ไม่ใช่พี่สาวของฉัน มีคำว่านี่ นั่นคือคำว่า这这จะมีอยู่สองตัวเลือก มีสองข้อก็คือข้อ D dog เอ้ย ข้อ B box B box กล่องนะครับ B boy แล้วก็ข้อ C cat นะครับอ่าโอเค ข้อ C cat นี่เขาถูกโยงไปแล้ว ดังนั้นก็เหลือเพียงเพียงข้อเดียว นั่นคือข้อ B boy นะครับ这不是我爸爸โอเค所以เหลืออีกข้อเดียวข้อที่สี่นะครับนั่นคือพี่ชายของฉันและตัวเลือกของเราก็เหลือเพียงข้อเดียวนั่นคือข้อ A 那是我爸爸โอ้ อ๋อนั่น那是我哥哥ครับเราซื้อพูดผิด对不起นะครับโอเค那是我哥哥นั่นคือพี่ชายของฉันนะครับโอเค下一个อ่าสำหรับอันนี้นะครับแบบฝึกหัดที่หกนี้ดูภาพและเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์นะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันให้เด็กได้ทดลองทำเองนะครับแล้วก็สามารถ เขียนลงไปในหนังสือของตัวเองแล้วก็ส่งมาที่ Google Classroom นะครับและเราซื้อจะตรวจให้นะครับโอเค อันนี้นะครับเป็นการคัดอักษรจีนนะครับมีแบบให้เราฝึกคัดก็คือมีคำว่าเจ้อ หน้า ป้า แล้วก็มานะครับก็เด็กๆลองไปฝึกคัดดูนะครับก็จะได้รู้ว่าวิธีการคัดที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็จะได้จดจำคำศัพท์เหล่านั้นได้นะครับและในหัวข้อสุดท้ายนะครับเรามาฝึกออกเสียงพินยินกันในวันนี้ออกเสียงพยัญชนะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนั่นคือเสียงเต เท เน เลนะครับลองมาออกเสียงพยัญชนะเหล่านี้ผสมกับสระและวรรณยุกต์กันนะครับออกเสียงตามเราซื้อนะครับ ตา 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 ตี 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 ทา ถา ถา ท่า ที ถี ถี่ ที่ นา หนา หนา หน้า นี หนี หนี นี่ ลา หลา หลา ล่า ลี หลี หลี่ ลี่ โอเคครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกออกเสียงนะครับสำหรับบทที่สี่ในหัวข้อที่ว่าป้าปะมามานะครับอยู่ในหน่วยที่สองคือหน่วยที่ชื่อว่า我的家บ้านของฉันหรือครอบครัวของฉันนะครับในหัวข้อนี้บทที่สี่ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็มีประโยคสำคัญนั่นคือคำว่า这是那是这不是那不是อันนี้นะครับก็ให้เด็กๆลองเอาไปฝึกดูนะครับ这ใช้กับสิ่งที่ใกล้หน้าใช้กับสิ่งที่ไกลนะครับโอเคลองเอาไปฝึกพูดนะครับประโยคสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบคำศัพท์คำไหนที่เด็กๆไม่รู้ว่าเป็นภาษาจีนพูดยังไงก็ใช้ภาษาอังกฤษหรือใช้ภาษาไทยเนี่ยทับศัพท์ไป ผสมอยู่ในประโยคนั้นได้ และเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปเองนะครับ โอเคสำหรับบทนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในบทที่ห้านะครับ ในบทต่อไป สำหรับวันนี้ก็ใจเจียน